แล้วก็ตัดสินใจใช้ดูค่ะทั้งปุ๋ยหญิงเกษตรนะคะ
โอ้
แล้วก็ชุดคู่หูตัวนี้ด้วยค่ะ
ครับแต่สิ่งที่ตอบโจทย์เราคือผลผลิตถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในปีที่เราใช้มาประมาณสักเกือบปีก็ว่าได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะนี่มาเข้าสู่ต้นทุเรียนอายุ5ปีกว่าๆแล้วถูกไหมครับเราได้รับผลผลิตมาสักกี่ตันกันทีเดียวครับ
ปีที่แล้วนี่ก็คือมันจะไม่เป็นทุกต้นนะคะ ที่ได้ก็คือประมาณ500กว่าลูกนะคะ
500 กว่าลูกใน192ต้นนี่นะลักษณะของผลมันเป็นยังไงครับ
ค่ะ ลูกจะสวยนะคะ มันจะไม่เป็นเข้แล้วก็เปลือกมันจะไม่หนาค่ะ
ถูกใจเรา
ใช่ค่ะ เพราะว่าเพื่อนบ้านเขาบอกว่าถ้าทุเรียนปีแรกมันจะเป็นเข้เปลือกหนา
เปลือกหนาทรงไม่สวย
ทรงไม่สวย
ทรงเหมือนไอ้เข้นะฮะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแล้วก็
ใช่ค่ะ แล้วก็เนื้อมันจะแบบกรอบด้วยค่ะ ตัวนี้เนื้อแน่น
เนื้อแน่น
ใช่ค่ะ เพราะว่าจะพ่นลูกช่วงนั้นจะพ่นลูกเยอะ
พ่นไปที่ลูกด้วย
ใช่ค่ะ
พ่นไปที่ลูกเสร็จแล้วน้ำหนักของลูกล่ะครับเป็นยังไง
น้ำหนักนี่มันจะไม่เบานะคะ รู้สึกว่าน้ำหนักนี่จะดี
กี่กิโลต่อลูกประมาณครับ
ที่สวนนี้นะคะก็คือมันจะเป็นบางต้น
ครับ
บางต้นก็จะลูกใหญ่ประมาณ3กิโลกว่า ก็มี4กิโลก็มีค่ะ
ก็ถือว่าถูกใจเราสิครับ
ใช่ค่ะ
เป็นมาตรฐานของ3 โล4 โล5โลถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นก็ถือว่าได้มา500ลูกเริ่มต้นของการทำการเกษตรเราเริ่มเห็นผลผลิตนะครับรสชาติเป็นไงครับ
ใช่ค่ะ รสชาตินี่จะหวานกรอบค่ะ
อ๋อเหรอฮะหวานกรอบสีของเนื้อทุเรียน
ใช่ค่ะ นี่สีของเนื้อจะออกเหลืองเข้ม
โอ้ก็
เนื้อดี
เป็นทุเรียนภูเขาไฟเลย
ใช่ค่ะ เป็นทุเรียนแบบเนื้อภูเขาไฟเลยค่ะ
เนื้อภูเขาไฟน่าชื่นใจนะครับตรงตามสายพันธุ์ตรงความรู้สึกของพี่น้องที่อยากจะมาเที่ยวศรีสะเกษเลย
ค่ะ ค่ะ
ได้